จะเป็นคนทำของเรานะคะ สุน้อย นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของกระเป๋านะคะ ที่ทำชิ้นส่วนไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบเป็นตัวกระเป๋านะคะ นี่คือ นี่ค่ะ ชิ้นส่วนที่ทำจากไหมพรมทั้งนั้นเลย นี่ตัวนี้ก็จะมีการจัดเรียงกระเป๋าให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นรูปแบบแบบไหน คือเราจะทำออกมาเป็นเนี่ยค่ะ เป็นแบบ เนี่ยเราจะเห็นที่เป็นรอยแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยแล้วเราจะมาต่อให้เป็นกระเป๋า แบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่มาดูสีสันสวยงามมากค่ะท่านผู้ชมปานีตมาก เนี่ยเลย โหสีสวยมาก และนี่เดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึง นี่เกาะอกเที่ยวทะเลก็มี ท่านผู้ชมสวยงามมากค่ะ นี่ก็คือฝีมือล้วนๆเลยนะคะ ปานี่สวยงามมาก อันนี้จะเป็นเสื้อเกาะอกไว้เที่ยวทะเล
นี่
นี่ด้านหน้า นี่สวยงามดูสายดิ ฟุ้งฟิ้ง นี่ตัวนี้ก็จะเป็นการทำไว้บางส่วนแล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะคะว่าเขามีวิธีการถักยังไงนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่รูปแบบกระเป๋า นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเป็นส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวประมาณกี่ชิ้นคะกระเป๋าใบนี้
ใช้ชิ้นส่วน13ชิ้นทั้งหมดค่ะ
13 ชิ้น นี่ สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม นี่13ชิ้นประกอบเป็นกระเป๋าใบหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะถักยังไง นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกเหรอ
ใช่ขั้นตอนแรกเราต้องทำเกสรก่อน อันนี้เราทำเสร็จแล้วอ่ะ
เกสร
อืม
ต่อไปก็จะเป็นดอก
แล้วก็ตามด้วยดอก นะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวเริ่มออกก่อน อันนี้เป็นการวิธีการเชื่อมสี อีกสีหนึ่งเข้าไปก็คือมันในตัวเกสรนะมันจะมีช่องว่างที่เราจะต้องสอด เข้าไปต่อ เนาะ ไป นี้
ฝึกนานไหมคะเนี่ย
ถ้าเริ่มแรกเนี่ยก็นานอยู่นะคะ แต่ว่านั่นแหละมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจเนาะ ถ้าตั้งใจ มันก็ไม่นาน แล้วก็ถ้าเราชอบ อันนี้เนี่ยเราขึ้นโซ่เนาะ ขึ้นโซ่เนี่ย5โซ่ 1 2 3 4 5 ครบ5แล้ว
ครบห้าแล้วก็ม้วนม้วน
ก็ม้วน ม้วนเข็ม2รอบ ควัก แล้วก็ ออก1 2
ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องใช้ความแบบ
3
อดทนสุดยอดด้วยอะ่ะ
ใช่
ตัวนี้ก็สามารถใครที่ อยากได้เขาเรียกว่าอะไรนะ อาชีพเสริมก็ฝึกๆกันได้นะคะ หรือใครที่สนใจออเดอร์ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ดู เร็วมาก
อันนี้เราจะถักทั้งหมด5แถว 1 1โซ่ นับโซ่ตัวอันแรกด้วย 1 2 3 4 5 ครบ5แบบนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูวิธีการทำกระเป๋าด้วยไหมพรมนะคะ นี่เลยตัวอย่างก็จะนี่สวยงามไหมคะท่านผู้ชม นี่เลยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะแล้วก็จะออกมาเป็นดอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กับแผ่นแบบนี้เลย นี่ที่ทำเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นดอกเนี่ยค่ะ เกสรแล้วก็ดอกแบบนี้เลย โอ้สวยมาก จะเป็นคนทำของเรานะคะ สุน้อย นี่นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นชิ้นส่วนของกระเป๋านะคะ ที่ทำชิ้นส่วนไว้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาประกอบเป็นตัวกระเป๋านะคะ นี่คือ นี่ค่ะ ชิ้นส่วนที่ทำจากไหมพรมทั้งนั้นเลย นี่ตัวนี้ก็จะมีการจัดเรียงกระเป๋าให้ดูนะคะ ว่ามันจะเป็นรูปแบบแบบไหน คือเราจะทำออกมาเป็นเนี่ยค่ะ เป็นแบบ เนี่ย เราจะเห็นที่เป็นรอยแบบนี้ใช่ไหม เนี่ยแล้วเราจะมาต่อให้เป็นกระเป๋า แบบนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แต่มาดูสีสันสวยงามมากค่ะท่านผู้ชมปานีตมาก เนี่ยเลย โหสีสวยมาก และนี่เดี๋ยวเรามาดูอีกอันนึง นี่เกาะอกเที่ยวทะเลก็มี ท่านผู้ชมสวยงามมากค่ะ นี่ก็คือฝีมือล้วนๆเลยนะคะ ปานี่สวยงามมาก อันนี้จะเป็นเสื้อเกาะอกไว้เที่ยวทะเล
นี่
นี่ด้านหน้า นี่สวยงามดูสายดิ ฟุ้งฟิ้ง นี่ นี่ตัวนี้ก็จะเป็นการทำไว้บางส่วนแล้ว เดี๋ยวเราจะลองมาดูนะคะว่าเขามีวิธีการถักยังไงนะโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลย นี่รูปแบบกระเป๋า นี่ค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นด้านหน้าเป็นส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งแล้ว เดี๋ยวประมาณกี่ชิ้นคะกระเป๋าใบนี้
ใช้ชิ้นส่วน 13 ชิ้นทั้งหมดค่ะ
13 ชิ้น นี่ สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม นี่13 ชิ้นประกอบเป็นกระเป๋าใบหนึ่ง นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาจะถักยังไง นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นดอกเหรอ
ใช่ ขั้นตอนแรกเราต้องทำเกสรก่อน อันนี้เราทำเสร็จแล้วอ่ะ
เกสร
อืม
ต่อไปก็จะเป็นดอก
แล้วก็ตามด้วยดอก นะคะ
เนี่ย
เดี๋ยวเริ่มออกก่อน อันนี้เป็นการวิธีการเชื่อมสี อีกสีหนึ่งเข้าไปก็คือมันในตัวเกสรนะมันจะมีช่องว่าง ที่เราจะต้องสอด เข้าไปต่อ เนาะ
อืม
ไป นี้
ฝึกนานไหมคะเนี่ย
ถ้าเริ่มแรกเนี่ยก็นานอยู่นะคะ แต่ว่านั่นแหละมันขึ้นอยู่กับความตั้งใจเนาะ ถ้าตั้งใจ
อืม
มันก็ไม่นาน แล้วก็ถ้าเราชอบ อันนี้เนี่ยเราขึ้นโซ่เนาะ ขึ้นโซ่เนี่ย5โซ่
อืม
1 2 3 4 5 ครบ 5แล้ว
อืม
ก็ม้วน
ครบห้าแล้วก็ม้วนม้วน
ม้วนเข็ม2รอบ ควัก
อืม
แล้วก็ ออก1 2
ดูยากเหมือนกันนะเนี่ย ต้องใช้ความแบบ
3
อดทนสุดยอดด้วยอะ
ใช่
ตัวนี้ก็สามารถใครที่ อยากได้เขาเรียกว่าอะไรนะ อาชีพเสริมก็ฝึกๆกันได้นะคะ หรือใครที่สนใจออเดอร์ก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ นี่ดู เร็วมาก
อันนี้เราจะถักทั้งหมด5แถว 1 1โซ่ นับโซ่ตัวอันแรกด้วย 1 2 3 4 5 ครบ5แบบนี้
แล้วก็จะออกมาเป็นดอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กับแผ่นแบบนี้เลย นี่ที่ทำเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นดอกเนี่ยค่ะ เกสรแล้วก็ดอกแบบนี้เลย โอ้สวยมาก
นะ
ผูกคอ
ไม่ได้ผูกคอ
เอาละ
เดี๋ยวก่อนอื่นมันต้องนี่ก่อน
เดี๋ยวเราลืมแจ้งไปนะคะ อุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีไหมพรม ไหมพรมนี้ก็แล้วแต่สีตามที่เราได้ออกแบบไว้ตั้งแต่แรกนะคะ ว่าเราจะใช้ ทำดอกสีอะไรทำพื้นสีอะไรนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลย เขาเรียกว่าเข็ม นี่ เข็มก็อาจจะมีแต่ละเบอร์ด้วยนะคะ ใช่ไหม ก็จะมีแต่ละเบอร์ก็จะเป็นเข็มประมาณนี้แหละค่ะ อุปกรณ์มีแค่2อย่างแค่นี้เอง นี่ ก็ที่2อย่างก็คือหลักก็คือจะเป็นไหมพรม ก็คือจะกี่ตัวกี่สีก็แล้วแต่เราออกแบบนั่นเองเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลย ก็โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่มา เยี่ยมห้องเพื่อนนะคะ มาเล่นกับเพื่อนนะคะ ซึ่งเขากำลังทำไหมพรมอยู่เลย เราก็ได้โอกาสพอดีเลยนะคะ ก็โอเคนะคะ ถ้าใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตาม กด subscribe กดถูกใจ และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้Kandaด้วยนะคะสำหรับวันนี้มีเพียงแค่นี้ บ๊ายบายค่ะ